โอเค สวัสดีครับพรเจริญจักรกลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่า อะไรเนี่ย ป่ามันเป็นต้นไม้อะไรวะ เป็นป่ากระถินป่าสโหนอ่ะแข็งๆอ่ะนะฮะ ตอนนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าใบวายนะครับเป็นหญ้าเป็นใบระบบ forging นะฮะ ตัวนี้เป็นตัดหญ้าสามารถตัดทางปาล์มได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเป็นตัวเยื้องศูนย์นะครับ ตัวนี้ออกแบบพิเศษมานะฮะ เป็นตัวสไลด์แมนนวลนะฮะ ตัวนี้ก็จดสิทธิบัตรแล้วนะครับ ครับผมยังไงเดี๋ยวจะสไลด์ให้ดูนะครับตัวนี้เป็น center นะฮะเราก็จะสไลด์ให้ดูนะครับ ก็ถอดสลักมาแล้วก็ดึงนะครับ ดึงได้ครับเป็นสไลด์มือนะฮะ กระเพรายาวหน่อยนะนี่ฮะ มันจะเยื้องอยู่ประมาณ30เซนติเมตรนะครับ นี่ครับเห็นนะ เห็นนะ30เซนติเมตรนะครับ นี่ครับเห็นนะตอนแรก center นะฮะตอนนี้เยื้องมาทางนี้30เซนนะเฮ้ยเท่าไหร่ต้น เกินนะดูน่ากว่า30มั้ง30นะ30เซนติเมตรนะครับ ก็สไลด์แล้วก็มันมีสลักเงี้ยฮะก็เป็น manual เอาแล้วกันนะครับ เรียบร้อย แต่เดี๋ยวเราจะตัดป่าสโหนนี่ฮะแล้วก็จะกินมาทางนี้หน่อยนะครับก็เยื้องไว้มันก็ได้กินเลนนิดนึงนะฮะเอาไว้ตัดหญ้าริมรั้วตัดหญ้าไหลทางนะครับ แล้วเกตอยู่อย่าไปอยู่ข้างหลังครับ โอเคเชิญเลยครับ เดี๋ยวดูเพลานะฮะ ตัวนี้เป็นรถไถ ตัวนี้เป็นขนาดเท่าไหร่นะ ขนาดเท่าไหร่อะ เมตร 6หรือเมตร 4เมตร 60เซนติเมตรนะครับ เอาให้มันเชิดหน้าขึ้นหน่อย ปิดฝาลงหน่อยนะต้น ปิดฝาลงหน่อยถุงไข่ แล้วปิดฝาลงหน่อย นะฝาปิดได้นะครับ ตัวนี้มันจะได้กันดินดีดออกมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ นี่ครับโอเคเราปรับมาแล้วรูนึงนะฮะ เดี๋ยวให้มันลู่ลงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมีสิทธิบัตรนะครับผมยังไงก็ ยังไงดูเป็นต้นแบบได้นะฮะพยายามอย่าลอกเลียนแบบนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปกันละนะ รถไถเป็นฮิโนโมโตะ23แรงนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องเดินตามมานะแต่ผมเดินไปนะคุณไม่ต้องเดินตามมา เป็นป่าใหญ่ๆเลยฮะดูดิ ไม้มันตีหัวเลยเนี่ย โอ้นี่ขนาดผมเดินข้างๆยังดีดมาเลยเหมือนกันเนี่ย นี่ขนาดปิดฝาแล้วนะเนี่ย โอ้ยมีหญ้าคาด้วย โอ้ดูหญ้าคาดิ ดูดิดูหญ้าคาดิ โอ้ดูตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้ โหหญ้ารกมาก ตัวนี้เหมาะกับใบวายฟอสจิ้งมากเลย เดี๋ยวจะไปทางนี้นะครับ โอ้หญ้าหนาเตอะเลยอ่ะ หญ้าแบบปักๆเลย โอ้โหไอ้เหี้ยละเอียดยิบ นี่ครับ ต้นขอดูหน่อยดิ โอ้ ดูครับ โอ้โหดูครับดูหญ้าครับ สุดยอด นี่ครับเป็นสไลด์แมนนวลนะจริงๆกลไกมันก็เหมือนตัวหลักแหละครับ แต่ว่ามันออฟเซ็ตหน่อยเยื้องซ้ายเยื้องขวา มันโฟลว์ได้นะครับ ดูฮะดูฮะ ปักปัก โอ้ดูนะต้นกระถินนะฮะ เป็นตัวตัดหญ้าแบบสไลด์แมนนวลนะฮะมันจะเยื้องศูนย์เห็นไหมครับ ไอ้ป่าเนี่ย โอ้ สุดยอด โอเคดูทางก่อนเลยฮะ ดูครับโหยุ่ยเลยครับ ทำอะไร
เดี๋ยวไปเยี่ยมมาตรงนี้เอาฝาครอบมาไว้ข้างนอก
โอเค แล้วตัดย้อนไปใช่ไหม แล้วไปย้อน ตัวเดี๋ยวถ้าจะใช้ตัดจากนู้นดีกว่า ตัดตรงนี้แล้วก็เลี้ยวไปนี่โอเค เดี๋ยวจะออฟเซ็ตมาอีกทางหนึ่งเอาทางที่ไม่มีหูไม่มีฝาครอบนะครับ นี่ครับ โยกหน่อย แล้วยังไม่ได้ดึงออกเลย ดึงปิ้นอะ <laughs> โอเค นะเป็นสไลด์แมนนวลนะครับ ก็โยกได้ประมาณ30 เซนติเมตรนะฮะ โอเค เนี่ยแม่แกะเนี่ยจะสลับอย่างเงี้ยมาดูดิ
เอาวางลงแล้วเดินหน้า
สูงไปเปล่า สูงไปเปล่าเอาลงหน่อย เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะนี่8 นาทีแล้วดูคลิป2เนี่ยสไลด์เนี่ยสไลด์มันนวดเนี่ยก็ลำบากหน่อยครับแต่มันเป็นนวดนะครับโอเคครับ
ยกยิกยกยิก